ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเด็กเก่ามาเพียบเผยโฉมไลน์อัพแมนยูหากดึงแกรม พ็อตเตอร์คุมทีม แฟนผีคิดอย่างไรกันบ้างสื่ออังกฤษคาด สิบเอ็ด นักเตะตัวจริงแมนยูไนเต็ด ถ้าได้แกรม พ็อตเตอร์มาคุมทีมแทนเอริค เทน ฮากสื่ออังกฤษรายงานข่าวว่าเซอร์จิม แรดคลิฟมหาเศรษฐีชาวอังกฤษวางตัวให้แกรม พ็อตเตอร์อดีตผู้จัดการทีมเชลซีเป็นคนที่จะเข้ามาทำหน้าที่กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไป หากปีศาจแดงตัดสินใจปลดเอริค เทน ฮากออกจากตำแหน่ง เซอร์จิมตกลงเข้ามาซื้อหุ้นสโมสรแมนยูไนเต็ดจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคาดว่าจะประกาศทางการในสัปดาห์หน้าโดยมีรายงานว่าเจ้าตัวได้พูดคุยกับพอตเตอร์ไปบ้างแล้วหลังชื่นชอบในฝีมือและเคยอยากดึงไปคุมนี้สโมสรที่ตัวเองเป็นเจ้าของมาแล้ว พอตเตอร์วัย สี่สิบแปด ปีกำลังว่างงานอยู่ในเวลานี้หลังโดนเชลซีไล่ออกเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาโดยก่อนหน้าเจ้าตัวสร้างชื่อจากการคุมสวอนซีซิตี้ระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า แล้วมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนระหว่างปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสอง ขณะที่เดอะซันสื่อเมืองผู้ดีเชื่อว่าหากพอตเตอร์มาทำงานในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดก็คาดว่าหน้าตานักเตะ สิบเอ็ด ตัวจริงของปีศาจแดงคงเป็นดังนี้ ผู้รักษาประตูอองเดโอนาน่า อองเดโอนาน่าในทวารทีมชาติแคเมรูนจะได้ทำหน้าที่เฝ้าเสาต่อไปแม้เริ่มต้นซีซั่นกับปีศาจแดงยังไม่น่าประทับใจก็ตาม กองหลังอารอน วาน-บิสซาก้า ช่องแคลโตริโบ ลิซานโดร มาร์ติเนส เพอร์วิส เอสตูปิยาน เซอร์จิมเล็งอยู่แล้วที่จะดึงช่องแคลโตริโบปรากลังนิสมาเสริมแนวรับ และถ้าได้มาร่วมทีมก็จะยืนคู่กับลิซานโดร มาร์ติเนส ขณะเดียวกันพอตเตอร์คงไปดึงเด็กเก่าอย่างเพอร์วิส เอสตูปิยาน แบ็กซ้ายไบรตันมาแย่งตำแหน่งกับลุค ชอว์ ส่วนแบ็กขวาให้อารอน วาน-บิสซาก้าทำหน้าที่ต่อไป กองกลางยูซุฟ โฟฟาน่า บรูโน่ แฟร์นันด์ ฮูลิโอ เอนซิโซ พอตเตอร์น่าจะดึงยูซุฟ โฟฟาน่ามิดฟิลด์โมนาโกมาทำหน้าที่ตัวรับแทนกาเซมิโร่โดยยืนอยู่หลังบรูโน่ แฟร์นันด์และฮูลิโอ เอนซิโซเด็กเก่าอีกรายที่จะไปดึงมาจากไบรตัน กองหน้าโนนี่ มาดูเอเก้ ราสมุส ฮอยลุน อเลฮันโด กานาโช พอตเตอร์น่าจะไปดึงโนนี่ มาดูเอเก้ปีกดาวรุ่งเชลซีมาลากเลื้อยทางฝั่งขวาแทนอันโตนี่ส่วนด้านซ้ายให้เป็นหน้าที่ของอเลฮันโด กานาโชหรือมาคัส แรชฟอร์ดขณะที่ราสมุส ฮอยลุนรับบทกองหน้าตัวเป้า เมื่อแมนยูต้องเยือนแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ ขอขอบคุณบทความจากบอบู ความน่าสะพรึงที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้พบเจอที่แอนฟิลด์ในวันอาทิตย์นี้ หนึ่ง กองเชียร์เจ้าถิ่นที่จะเพิ่มขึ้นอีกถึง เจ็ดพัน คนหลังสภาเมืองลิเวอร์พูลอนุมัติให้ทดลองใช้อัฒจันทร์ชั้นสองด้านหลังประตูที่ต่อเติมใหม่รวมเป็นผู้ชมทั้งหมดประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน สอง สภาพทีมที่ไม่ค่อยสมประกอบของตัวเอง เนื่องจากมีผู้เล่นตัวหลักมากกว่า สิบ คนที่ลงสนามไม่ได้ รวมถึงปราการหลังระดับโลกอย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ สาม เจ้าบ้านที่มีสถิติอันน่าสยดสยองยิ่งนัก โดยการเอาชนะผู้มาเยือน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม ยามเล่นที่แอนฟิลด์ในฤดูกาลนี้ทุกรายการ สี่ ผู้ตัดสินในสนามอย่างไมเคิลโอลิเวอร์ เฉยๆ ผู้ตัดสิน วี เอ อาร์ อย่างจอห์นบรูค ห้า สถิติการยิงประตูของทั้งสองทีมในศึกแดงเดือดที่แอนฟิลด์ ห้า นัดล่าสุด ในพรีเมียร์ลีกคือ สิบสามต่อหนึ่ง bonus track ทำเรื่องขอเลื่อนไปก่อนได้ไหม แบบนี้ก็มีด้วย แมนยูเตะพรีเมียร์ลีกแค่นัดเดียวเดือนมกราคม เดิมทีทีมปีศาจแดงจะเปิดปีใหม่ด้วยการไปเยือนวีแกนแอตเลติกทีมระดับลีกวันใน เอฟ เอ คัพรอบ สาม คืนวันจันทร์ที่ แปด มกราคม ต่อด้วยเกมลีกรับมือท็อตแนมฮอสเปอร์วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ มกราคม ก่อนเบรกหนีหนาวช่วงสั้นๆ กลับมาบู๊บอลถ้วยเก่าแก่รอบ สี่ ในสุดสัปดาห์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรณีเข้ารอบ จากนั้นบุกถิ่นวูฟแฮมตันวันเดอร์คืนวันอังคารที่ สามสิบ มกราคม อย่างไรก็ตามล่าสุดแมตช์ที่โมลินิวสเตเดียมได้ถูกขยับไปแข่งคืนวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ตามคิวถ่ายทอดสดช่อง ที เอ็น ที Sport เดิมชื่อ บี ที Sport ต่อเรื่องที่เกิดขึ้นน่าจะถือเป็นข่าวดีสำหรับกุนซือเอริค เทน ฮาก ได้มีเวลาพักหายใจหายคอท่ามกลางโปรแกรมมาราธอน ทำเอาเหล่านักเตะบาดเจ็บกันไม่ขาดสาย แต่ก็ไม่แน่เหมือนกันว่าถึงตอนนี้นายใหญ่ชาวดัตช์จะยังได้รั้งบังเหียนแมนยูไนเต็ดอยู่หรือเปล่า โรมาโนชี้ชัดสถานีต่อไปของฟานเดเบกหลังเตรียมย้ายออกจากแมนยู ฟาบริโซ โรมาโนผู้สื่อข่าวคนดังยืนยันดอนนี่ ฟานเดเบกกองกลางตกอับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสสูงที่จะได้ย้ายสู่ไอทัคแฟรงก์เฟิร์ตทีมในบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดทำการ แม้ยังไม่ขอประทับตาเฮียวีโกตามสไตล์ก็ตาม โรมาโนเผยว่าแฟรงก์เฟิร์ตนำหน้าทุกทีมอยู่ในการจะเซ็นสัญญากับทางฟานเดเบกพร้อมระบุว่าเป็นสัญญายืมตัวจนถึงจบซีซั่นนี้เป็นอย่างน้อย ภายหลังการเจรจาระหว่างสองฝั่งถือว่าเป็นไปด้วยดี สำหรับฟานเดเบกย้ายมายังโอลด์แทรฟฟอร์ดภายหลังเป็นดาวเด่นของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมยุคเข้าถึงรอบตัดเชือกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก กระนั้นกลับไม่มีโอกาสได้เล่นเท่าที่ควร รวมถึงมีการส่งยืมไปเอเวอร์ตันในซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ก็แจ้งเกิดไม่ได้เช่นกัน ซีซั่นนี้มิดฟิลด์ดัตช์วัย ยี่สิบหก ที่หลุดจากโผทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาตลอด สอง ปีหลังแล้วนั้น กลับมาอยู่ในทีมของเอริค เทน ฮาก เจ้านายเก่าที่อาแจ็กซ์ ทว่าก็ยังไม่อาจสอดแทรกลงสนามได้ โดยเฉพาะเมื่อมีปัญหาบาดเจ็บเป็นระยะ จนถึงตอนนี้ได้เล่นแค่ สอง นัดถ้วน โรมาโนรายงานว่าคิโรนาทีมจ่าฝูงจอมเซอร์ไพรส์ของลาลิกาสเปน ได้ติดต่อมาขอยืมตัวฟานเบกเช่นกัน แต่ด้วยเงื่อนไขบางอย่างทำให้ไม่สามารถตกลงกับแมนยูได้ลงตัว ฟานเดอเบกต้องการย้ายออก การเจรจาระหว่างสองฝั่งกำลังคืบหน้าด้วยดี แฟรงก์เฟิร์ตมีโอกาสมากกว่าใครในการได้นักเตะไปด้วยสัญญายืมตัว คนข่าวชาวอิตาเลียนระบุเพิ่มเติม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชวดเงินประมาณ ยี่สิบแปด ล้านปอนด์หลังจากตกรอบแชมเปี้ยนลีกตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ แมนยูไนเต็ดโดนแฟนบอลโห่หลังจากความพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกในคืนวันอังคาร ซึ่งส่งผลให้พวกเขาจบบ๊วยกลุ่ม และยังอดกระทั่งไปเล่นศึกยูโรปาลีก พวกเขาวางงบประมาณไว้โดยที่คาดหมายว่าจะเข้าถึงรอบก่อนรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีก การชิงตกรอบก่อนแบบนี้ทำให้พวกเขาจะชวดรายได้จากเงินรางวัล และจากการถ่ายทอดสดไปราวๆ สิบเก้าจุดห้า ล้านปอนด์ การได้เล่นในเกมเหย้าในรอบน็อกเอาท์สองนัดยังหมายถึงรายได้จากวันแข่งขันอีก แปดจุดสอง ล้านปอนด์ ทำให้รวมแล้วพวกเขาชวดรายได้รวมกันแล้วประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ การอดไปแม้กระทั่งยูโรปาลีกยังหมายถึงปีศาจแดงไม่มีรายได้จากทัวร์นาเมนต์รองของยุโรปมาทดแทนเงินในส่วนที่หายไป การไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เล่นในครึ่งหลังของซีซั่นอาจทำให้แมนยูไนเต็ดยอมปล่อยนักเตะออกจากทีมในเดือนมกราคม เนื่องจากพวกเขาไม่จำเป็นต้องมีทีมขนาดใหญ่ระดับนี้ สำหรับอนาคตของเจดอน ซานโชกับดอนนี่ ฟานเดอเบกถูกมองเป็นเรื่องแยกต่างหาก ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการตกรอบฟุตบอลยุโรปเลย คาดหมายกันว่าแมนยูไนเต็ดเปิดกว้างต่อการรับฟังข้อเสนอสำหรับนักเตะเช่นราฟาแอล วาราน คาเซมิโร่ และอองโตนี่ มาร์กซิยาล แมนยูไนเต็ดยังไม่ได้วางแผนสำหรับการย้ายทีมในเดือนหน้ามากนัก ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยนักเตะหรือเสริมแข้งใหม่เข้ามา การซื้อหุ้นของเซอร์จิม แรตคลิฟยังคงรอวันประกาศ และต้องรอให้ทางพรีเมียร์ลีกอนุมัติด้วย ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลา สี่ถึงแปด สัปดาห์ หมายความว่าเขาไม่น่าจะส่งผลอะไรมากกับการเสริมทัพในเดือนหน้า มาร์คัส แรชฟอร์ดเปลี่ยนทีมงาน พี อาร์ ไปใช้บริการ The Sport พี อาร์ Company ตัวแทนเดียวกันกับคริสเตียโน โรนัลโด เจดอน ซานโช และราฟาแอล วาราน การเปลี่ยนแปลงทีมงานหลังบ้านในครั้งนี้อาจสร้างความกังวลว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างที่เกิดขึ้นกับซานโชและโรนัลโด ในขณะที่สถานการณ์ของวารานกับเทนฮากก็ไม่สู้ดีนักในขณะนี้ ขณะที่เมสัน เมาท์ที่อยู่ในการดูแลของตัวแทนเดียวกันนั้น มีความสัมพันธ์ที่ดีอย่างยิ่งกับยูไนเต็ด และทางสโมสรคาดว่าจะไม่เกิดปัญหาใดๆกับแรชฟอร์ดเช่นกัน ดาวยิงผู้มุ่งมั่นประสบปัญหาฟอร์มการเล่นตกต่ำอย่างมากกับยูไนเต็ด โดยเขาทำไปเพียงแค่สองประตูเท่านั้นในฤดูกาลนี้ อีกทั้งเรื่องนอกสนามของเขาก็ไม่แพ้ในสนามเช่นกัน หลังแรชฟอร์ดเคยซิ่งโรลส์รอยคันหรูของเขาออกจากสนามซ้อมจนเกิดอุบัติเหตุในเดือนกันยายนที่ผ่านมา รวมถึงถูกตำหนิจากเทนฮากในการไปฉลองวันเกิดอายุครบ ยี่สิบหก ปีที่ไชน่าไวท์ไนท์คลับชื่อดัง เพียงไม่กี่ชั่วโมงหลังยูไนเต็ดแพ้ให้กับซิตี้ในศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้เมื่อเดือนตุลาคม คริสตันยอมรับว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอาจต้องย้ายออกจากสโมสรเพื่อความท้าทายครั้งใหม่ แรชฟอร์ดฟอร์มตกอย่างน่าใจหายในฤดูกาลนี้ ทั้งที่เป็นกำลังสำคัญที่ช่วยทีมของเอริค เทน ฮากคว้าแชมป์คาราบาวคัพและคว้าท็อปโฟร์เมื่อซีซั่นก่อน ซัตตันเห็นด้วยกับเสียงวิจารณ์เรื่องผลงานของหัวหอกทีมชาติอังกฤษ และเขาก็แนะนำให้ดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ด เขาดูทนทุกข์ทรมานในเวลานี้ ผมคิดว่าเขาดูเบื่อโลกเหมือนไม่เอาอะไรแล้ว ซัตตันกล่าว เขาดูเป็นผู้เล่นที่ต้องย้ายออกจากโอลด์แทฟฟอร์ดและหาความท้าทายใหม่ๆ มันมีการถกเถียงกันมากมายตลอดหลายฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งดูเหมือนว่าเขาจะหลงทาง แต่ตอนนี้เขาก็ยังไม่กลับร่องกลับรอย มันมีคำถามเกี่ยวกับวินัยของเขา และนั่นเป็นคำถามและคำวิจารณ์ที่ถูกต้องโดยสิ้นเชิง ผมไม่คิดว่าเขาทำงานหนักพอ แต่เขาดูเหมือนนักเตะที่ต้องการความท้าทายใหม่จริงๆนะ ผลงานของแรชฟอร์ดดำดิ่งลงเรื่อยๆ ตั้งแต่ต่อสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปี เมื่อเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมกับรับค่าเหนื่อยมูลค่า สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ฤดูกาลนี้เขาทำไปเพียง สอง ประตูและ สี่ แอสซิสต์จาก ยี่สิบ เกมรวมทุกรายการ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ